เอาละครับผมพบกับผม Notsumi อีกแล้วนะครับผม วันนี้เราก็อยู่ในเกม One Punch Man Strongest นะครับผม ซึ่งวันนี้เราก็จะมาทำภารกิจที่เราทำไม่เสร็จในอาทิตย์ก่อนๆนะครับผม ซึ่งตอนนี้นะผมพลังผม สิบสาม ล้านแล้วนะครับ และผมก็ทำทัศมกิของผมให้กลายเป็น สีทาม่วงเรียบร้อยแล้วนะครับผม แล้วตอนนี้ไอเทมของผมก็ใส่เป็นความเร็ว สอง ชิ้น แล้วก็พลังโจมตี แล้วก็พลังโจมตีเปอร์เซ็นต์สองชิ้นนะครับผม เพราะว่าต้องการ damage ที่มาจะที่จะทำนะครับผม เป็น เป็น damage ระเบิดนะครับผม หรือสถานะสนามพลังนะครับ นี่ แล้วก็ส่วนการ์ด buff นะครับ การ์ด buff ผมนี่มีแค่สองชิ้นนะครับผม มีชิ้นเดียวที่เป็นพลังโจมตีนะครับ อีกสองชิ้นเป็นป้องกันแล้วก็ เอช พี นะครับผม ของผมนี่ไม่ได้เลยนะผมมีแต่เป็น เอช พี เอช พี ส่วนการ์ด buff นี่ โจมตีนิดเดียวครับนอกนั้นเป็นป้องกันหมดเลย คุณผู้ชมดูครับผม โอ้โห ป้องกันหกชิ้น เจ็ด แปด แปด ชิ้นนะครับ ฟาร์มแปดวันได้แปดชิ้นนะครับ ส่วนเจน้อยของผมก็ นี่เป็นเปอร์เซ็นต์เลือดสองชิ้นนะครับ แล้วก็ เอช พี เอ้ย เป็น เอช พี เปอร์เซ็นต์สองชิ้นนะผม แล้วก็ เอช พี ความเร็วสองชิ้นผม เพราะว่าต้องเร็วกว่าเขานิดหน่อยนะครับ ต่อมาก็ยุงเป็นโจมตีกับโจมตีเปอร์เซ็นต์สามชิ้นนะผม ส่วนรองเท้านี่ผมหายังไม่ได้นะผมที่เป็นพลังโจมตีแล้วก็พลังโจมตีเปอร์เซ็นต์ ส่วนมากจะเป็น เอช พี แล้วก็โจมตีเปอร์เซ็นต์นะครับ เอาแล้วผมก็จะมาทำภารกิจนะครับผม ในลานประลองเลยนะครับ เฮ้ออะไรกัน นี่เราตกมาอันดับที่สิบเก้าแล้วเนี่ย เป็นไปได้ไงกัน อาทิตย์ก่อนเราอันดับที่สิบสี่ ใคร ใครบังอาจ ใครบังอาจ เออไม่มี ไม่มีให้ดูด้วย โอ้โห อันดับที่สี่ตกมาสิบเก้า โอ้โห นี่หนักเลยนะครับ ตอนนี้ จะชนะใครได้บ้างเนี่ย อาทิตย์ก่อนๆคุณโรโบโคนี่ผมชนะไม่ได้นะผม งั้นผมจะข้ามไปเลยนะครับ เฮ้ย แต่ว่าก็ไม่แน่นะผม เพราะว่าของเขาเอาตัวออกไปเยอะเลย ดังนั้นเราก็มาสู้กับคุณโรโบโคก่อนเลยนะครับผม จัดไปเลยครับ คุณแรก ต้องเจอกันหน่อยแล้ว อ่า โอ้โห เขาเปิดด้วย แล้วก็เจนอต ระเบิดปืนจากก้นปัง สิบแปด โอ้โห ผมว่าไม่ work แล้วครับผม โอ้โห ความเร็วเขาเร็วเกินไปจริงๆ แต่ว่าถ้าผมได้เปิดก่อนนี่ก็อีกเรื่องนะครับ แสดงว่าผมต้องไปใส่ความเร็ว ให้จีนอสสักสองชิ้นนะครับ ไม่รู้ว่าความเร็วของคุณโรโบโคนี่เท่าไหร่ แต่ว่าผมจะลองไปใส่ความเร็วแล้วครับ ผมข้ามไปเลยแล้วกัน ถ้าผมเปิดก่อนได้ จีนอสเขาก็ไม่น่าจะเปิดได้นะครับ งั้นเราก็ไปใส่ความเร็วให้เลยแล้วกัน ชุด ชุด นี่ ความเร็ว เอช พี ความเร็วอยู่ไหน เอช พี ความเร็ว อ๋อ อันนี้ไม่น่าจะมีนะครับ แล้วความเร็วสามชิ้นไม่รู้ว่าจะเร็วเกินหรือเปล่านะครับผม ต่อไปก็ทัตสึมากิ ทัตสึมากิของความเร็วอยู่กับตัวนี้ ก็ต้องใส่ให้ นี่ความเร็วอยู่ในอีก นี่ความเร็วเราก็ไปใส่คืน เอาไว้ตีบอสนะครับตัวนี้ ตีบอสแรงมากเลย นี่โจมตีโจมตีเปอร์เซ็นต์ อ่ะมาดูใหม่ครับผมว่าจะชนะหรือเปล่าคุณโรโบโค ต่อสู้ไปเลยครับผม ใช้เพชร เพชรก็เหลือน้อยเต็มทีแล้ว โอ้โห เขาก็ยังเร็วกว่าอยู่ดีนะครับ อาย เอาความเร็วมาจากไหนเยอะแยะ เฮ้ย แต่ว่าผมยังเร็วกว่านะครับ แต่ว่าน่าจะโดนเป่าตายอีกเหมือนเดิม ปัง เข้าไปสิบห้าล้าน เฮ้ย ยังไม่ตาย ยังไม่ตาย ผมยังไม่ตาย ระเบิดปืนจักรกลคืนไปที่ สิบเอ็ด ล้าน โอ้โห ต่อไปก็ฟีนิกซ์ของเขา นี่หงลูกไฟ แต่ว่ายังไม่ตาย ยุงของผมปาดเข้าไปที่ สามล้าน แต่ว่ายังเบาๆอยู่นะครับผม โดนกิโลกิโลเขาอันติกลับมา ยังไม่ตาย แต่ว่าจีนอสเขาก็เร็วพอตัวเลยนะครับ แต่ว่าจีนอสผมเร็วกว่า ระเบิดปืนจักรกลปัง เข้าไปที่ แปด ล้าน แล้วก็ยุงไล่โจมตีไป ติดไม่ย่อท้ออีกด้วงของเขา ต่อไปก็จีนอสเขายิงกลับมา ระเบิดปืนจักรกล เป็นอุปกรณ์สามดาวเหมือนกันนะครับผม โอ้โห ยังรอด อึดอะไรขนาดนั้น อ่ะ ตายุงผมปาดมาใส่จีนอสที่สองล้านสอง โอ้โห อึด อึดมาก เนี่ย จีนอสผมฟื้นคืนชีพกลับมา ระเบิดปืนจักรกลใส่ไปต่อเลยครับผม ปัง สามล้านกว่า อ่า ไล่โจมตีไปยุงของข้า โอ้โห ตายแล้วก็ฟื้น ให้ตายเหอะ อะไรจะอึดขนาดนั้นเนี่ย โอ้ ตายไปแล้วครับผม อันนี้ก็น่าจะแพ้ตามเดิม งั้นผมเปลี่ยนคนเลยแล้วกัน คุณโบโคนี่ผมแสดงว่าสู้ไม่ได้แล้ว ต่อมาคุณ เอาใกล้ๆตัวเลยกัน คุณ The Drake King นะครับผม โห ดูตัวของเขานี่ก็อลังการงานสร้างอยู่นะครับ แต่ว่าไม่มีเจนอต ผมสู้ไปเลยแล้วกัน นะ ทัตสึมากิเขายังเร็วกว่าอยู่ดี แต่ว่าผมต้องมีความเร็วอีกชิ้นหนึ่งนะ ผมถึงจะเร็วกว่าทัตสึมากิของเขา แต่ว่าไม่เป็นไร จีน็อตผมก็ยิงแรงอยู่ดี ปังระเบิดปืนจักรกล มีที่เก้าล้านหกนะยุงเขาตายไปแล้วครับผม ต่อไปก็แฟลชประกายแสง ตามด้วยทัตสึมากิ ขึ้นสวรรค์ ปัง ไปที่สองล้านเจ็ดโอ้โห ยังแรงอยู่ ยังแรงอยู่ แต่ว่าเขายังแรงกว่าอยู่ดี แล้วก็ยุงโจมตีธรรมดาไป ตามด้วยกิโลกิโล ไล่โจมตีไปยุง ตีไปเลย สู้เขา ไม้ทีม โห แต่ว่าโกเคสึเขาก็แรงนะครับผม ต้องสามล้านแปด อ่า แฟลชประกายแสงผมไล่โจมตีกับ อันตีของกิโลกิโลมาที่ล้านหก ไล่โจมตีไปที่แสนกว่า เขาโจมตีแรงจังเลยเนี่ย เขาเอาพลังโจมตีมาแต่ไหนกัน ยุงผมก็น่าจะ น่าจะตายหลังทัตสึมากิ skill นะครับ ไล่โจมตีไปยุง ไปที่เจ็ดแสน โอ้เหลือดีนะเลือดเต็ม ไม่งั้นนี่ได้ตายอีกรอบแน่เลย นี่ไล่โจมตีกลับไป ไปเลย จีนอตคุง ระเบิดปืนจักรกล หกไปที่หกล้าน แล้วก็ไล่โจมตีไปเลย ทำไมไม่ได้โจมตีทัตสึมากิ ต่อไปก็ทัตสึมากิ อุ้ม ไปที่ล้านเก้า แล้วก็ไล่โจมตีไป ไปไล่โจมตีใส่กิโลกิโลนะครับ แสดงว่าผมต้อง ทำให้แฟลชช้าหรือเปล่า ไม่ดีกว่าครับผม เป็นอย่างนี้แหละ ให้ยุงไล่โจมตีไป โกเกสึกลับมา ไปยัง โอ้ทัตสึมากิเขาอึดจังเลย หรือว่าเราต้องเปลี่ยนคน โอ้โห หมัดขวาเข้ามาเรียบร้อย เฮือ โอ้โห ติดสนามพลังตายทุกตัว เราไม่ไหวอีกแล้ว หรือว่าเราใส่ของไม่เป็น คุณโชตะ คุณโชตะ อันนี้ผมก็ไม่น่าสู้นะครับ เพราะว่าเขามีหมา แต่ว่า เราจะสู้ต่อไปครับผม เราจะสู้ต่อไป โอ้โห หมาเฝ้าบ้านเขาเร็วเกิน คือ โอ้โห แถวหน้าหาย โอ้ เขามีโล่ด้วยนะครับ โล่ของหน้ากากหวาน แฟลชประกายแสง อ้าว ทัตสึมากิผมไม่ได้ skill ไม่นะ อ่า หน้ากากหวานเขาก็โจมตีกลับมา โอ้โห ไปที่ล้านกว่า จีนอนของเขายิงกลับมา ปัง สิบสองล้าน โอ้โห โอ้โห ผมยอมแพ้เลย นี่ผมตกอันดับ งั้นผมข้ามมาเลยนะครับผม สงสัยว่าอาทิตย์นี้ผมคงขึ้นอันดับไม่ได้แล้วครับ โอ้โห เล่นมาแบบ ที่ใคร ใครบังอาจมาแซงผมเนี่ย คุณคนนี้หรือเปล่า อ๋อ คุณคนนี้ไม่น่าใช่ ลองเปลี่ยนทีม โอ้โห อันดับสิบสี่ของผม ไม่นะ อ่ะ แล้วครับผม เป็นไงกันบ้างครับผม สำหรับการดวล กับท็อปสิบในอาทิตย์นี้ ซึ่งอุตส่าห์ผมทำพลังให้ทัตสึมากิของผมขึ้นสี่ดาวม่วงแล้วนะครับ แต่ว่าก็ยังล้มใครไม่ได้เลยใน top ยี่สิบนะครับผม จากอาทิตย์ที่แล้วผมอันดับที่สิบสี่นะครับ แต่ว่าสำหรับอาทิตย์นี้ก็พอเท่านี้ก่อนนะผม ขออนุญาตไปทำตัวละครให้เก่งขึ้นมากกว่านี้ก่อนนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ
Killer, West Side Killer.